การสร้างความปรารถนา ให้เป็นไปตามที่เราต้องการที่จะเป็น คือการเชื่อมโยงปาฏิหาริย์ภายในของเรา กับความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล ปาฏิหาริย์ก็คือการเข้าใจกฎจักรวาลกฎธรรมชาติกฎแรงดึงดูด กฎการรับผิดชอบ เมื่อประยุกต์ใช้กฎอันยิ่งใหญ่นี้ที่ควบคุมการแสดงออกทุกรูปแบบของบุคคลและสรรพสิ่งก็จะสร้างผลลัพธ์ได้อย่างแม่นยำ มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่เป็นการประยุกต์ใช้กฎจักรวาล เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่เจาะจงสำหรับเรา และเชื่อมพลังจักรวาลนั้นมาใช้งานจิตใจเรามักถูกเคี่ยวเข็น ถูกครอบงำด้วยความเชื่อด้วยอำนาจอื่นทำให้พลังงานที่เราสร้างขึ้น เกิดความผิดพลาดบกพร่องเมื่อเราตื่นขึ้นก็มาแก้ไขสิ่งสำคัญคือการให้อภัยอัตตาความกลัวความผิดพลาดและความเชื่อเพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้เราแยกจากจิตสำนึกสากล แยกจากสรรพสิ่งพยายามเอาชนะ สุดท้ายก็สร้างบาดแผลสร้างปมให้เกิดขึ้น ข้างบนไม่มีตัดสินทุกอย่างมันเป็นแผนการของเราตัวตนที่แท้จริงกับพระเจ้าทั้งสิ้นที่ต้องการรู้จักตัวเองทุกด้านความผิดพลาดชั่วดีล้วนเป็นประสบการณ์เป็นพลังงานข้อมูลความรู้ที่เราได้การยกขึ้นในยุคสุดท้าย ต้องยกขึ้นไปทั้งหมด ของร่างกายและจิตสำนึก ให้เป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณ